បងប្អូនអរគ្នាមើលផែនទីនេះ នេះគេហៅថាផែនទីនៃអាណាចក្រខ្មែរឬក៏ The Golden Age មានន័យថាក្នុងសម័យកាលនៃអាណាចក្រមាសហើយក្នុងផែនទីហ្នឹងបងប្អូនមើលមកមានឃើញប្រទេសថៃអត់ទៅណាថៃណាសៀមអត់ឃើញឃើញសៀមអត់ឃើញប្រទេសថៃទេអញ្ចឹងទឹកដីខ្មែរក្នុងសម័យកាលមុនគឺពីចាប់ពីសតវត្សទី12ដល់សតវត្សទី13ផែនទីនៃអាណាចក្រខ្មែរយើងធំមែនទែនអញ្ចឹងបើសិនបងប្អូនចង់បានផែនទីនេះបងប្អូនភ្លេច chat ចូល page ហើយបងប្អូនប្រាប់ថាបងប្អូនចង់បានទំហំប៉ុណ្ណាប៉ុណ្ណាបងប្អូនអាច chat ចូល page បានអញ្ចឹងណាហើយស្អាតខ្លាំងមែនទែនបងប្អូនយកទៅតាំងជញ្ជាំងតាំងអីគឺស្អាត
เอาแล้วนะครับพี่น้องเขมรนะครับ เล่นใหญ่แล้วนะครับ ล่าสุดนะครับ ออกมาโพสต์แผนที่แล้วนะครับ พร้อมลั่นอีกนะครับว่าถ้ามีรอบ 3 แผนที่ใหม่ของโลกจะไม่มีประเทศเสียมพะนะพี่น้อง ข่อยย้านพี่น้อง ข่อยย้าน ประชาชนมีความคิดเห็นแบบใด เม้นมาคุยกันนะครับ
โอ้โห นะครับ สอนประวัติศาสตร์แบบบิดเบือนนะครับ ศรีสะเกษ บุรีรัมย์นะครับ ก็เป็นพื้นที่ของเขมรมาก่อนนะครับ ถ้ามีรอบ 3 นะครับ ก็จะยึดได้นะครับ แผนที่ประวัติศาสตร์โลกนะครับ แผนที่โลกก็จะไม่มีเสียมว่าซั้นนะครับ คือทางเขมรเองนะครับ ก็จะได้เห็นอย่างทันทีนะครับว่าทางด้านประวัติศาสตร์นะครับ หรือว่าข้อมูลใดๆ ก็แล้วแต่เนี่ย คือจะเป็นการบิดเบือนนะครับ ไม่ใช่ ไม่พูดความจริงนะ เขมรเนี่ยเขาไม่พูดความจริงนะครับ เขาจะให้ตัวเองดูดี อย่างวันนี้นะครับ ก็มีคลิปออกมานะครับ ทางเขมรประกาศนะครับ แล้วก็วาดแผนที่แบบปลอมๆ นะครับ เพื่อจะให้เด็กนักเรียนนะครับ คล้อยตามว่าพื้นที่ที่เคยเป็นของเขมร ไทยยึดไปเนี่ย ถ้ามีรอบ 3 ก็จะเอากลับมาให้เขมรเหมือนเดิม นั่นคือในการปลุกปั่นปลุกระดมนะครับ ในความสามารถ คือทางเขมรเองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถมากพอนะครับ ที่จะสร้างภาพเหล่านั้นนะครับ ที่จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันกลับมาได้นะครับ เพราะบ่าวยอดพูดตามตรงว่าสมัยก่อนเนี่ยที่เขาคิดว่าขอมเนี่ย อาณาจักรขอมเนี่ยเป็นของเขาเนี่ย แม้กระทั่งจำปาสัก เวียงจันทน์ สะหวันนะเขต สาละวัน คำม่วน ที่ สปป.ลาว เขาก็ยังบอกว่าเป็นของเขมรเลยนะครับ แต่กลับกันลาวไม่ได้บอกว่าเขมรเป็นของลาว ไม่เคยมีนะครับ คือถ้าจะพูดตามตรงนะ เขมรเนี่ยจะสร้างกระแสไปเรื่อยนะครับ เพื่อจะปลุกปั่นว่าประเทศตัวเองเนี่ยเป็นประเทศที่ได้เปรียบกว่าประเทศไทยนะ ทั้งที่คนที่อยู่ชายแดนที่รุกล้ำเข้าผืนแผ่นดินไทยเนี่ย ได้แค่ร้องห่มร้องไห้นะครับ ไม่มีความสามารถที่จะเข้าไป เอาเขาเรียกว่าสิ่งของหรือว่าแม้กระทั่งบ้านเรือนนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปดูแล้ว ทั้งที่อยู่มา 40 ปีนะครับ ความสามารถ เท่าหางอึ่งนะครับ ทุกคนรู้ไหมครับหางอึ่งเห็นไหม มันไม่มีครับ เพราะฉะนั้นเขมรไม่ได้มีความสามารถมากพอนะครับ ที่จะ บอกว่าจะลบล้างประเทศไทยนะครับ สร้างแผนที่ขึ้นมาใหม่ ได้เป็นการเขียนแต่การทำตัวจริงเนี่ย ถ้าประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยจะลบล้างเขมรไม่มีให้อยู่ในแผนที่ แบบนั้นเนี่ย บอยศเชื่อมากกว่านะ ว่าเขมรเนี่ย จะทำได้นะครับ ว่าเขมรเนี่ยจะ คือว่าไทยเนี่ยเอาเขมรออกไปเนี่ยจากสารบบเนี่ยไทยทำได้แน่นอน แต่เขมรไม่มีสามารถที่จะทำได้ ทั้งคุณครูนะครับที่บอยศให้ดูทางเบื้องต้นเนี่ย คุณครูเองเนี่ยครูเขมรเนี่ย ก็สอนเด็กๆนะครับว่าศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ ล้วนแต่ นะครับ เป็นแผ่นดินของเขมรมาก่อนนะครับ ภาษาก็ใช้ภาษาเขมร ซึ่งวัฒนธรรมนะครับ ตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันก็ต้องพูดตามตรงว่า ภาษานะครับ นะ ภาษาก็เป็นภาษาท้องถิ่นนะครับ อยู่ใกล้ชิดกันพื้นที่ชายแดนติดกันก็สามารถที่จะพูดได้ อย่างลาวนะครับ กับอีสานพูดเหมือนกันไหม ก็เหมือนนะครับเนาะบางเหมือนคล้ายๆอ่ะแต่ว่าก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับนะ ซึ่งลาวเนี่ยอีสานเนี่ยกับลาวเนี่ยก็พูดถามว่าคล้ายๆไหม ไม่เหมือนนะ แต่คล้ายๆนะครับ แต่ถามว่า ภาษาเนี่ยเป็นภาษาลาวใช่ไหม ถ้าภาษาพูดอ่ะแน่นอนว่าก็ต้องเป็นภาษาลาวนะครับก็ต้องยอมรับว่า ลาวกับไทยเนี่ยเป็นพี่น้องกัน แล้วก็ภาษาพูดเนี่ย ก็ต้องเป็นภาษาลาว เพราะว่าอีสานเองเนี่ยคือมีแต่ภาษาพูดนะครับ ไม่มีภาษาเขียน ส่วนลาวเนี่ยมีภาษาเขียนด้วย แล้วก็ภาษาพูดด้วย เพราะฉะนั้น แล้วก็ตอนที่ฝรั่งเศสมาแบ่งแยกดินแดนเนี่ยที่ลาวกับไทยเนี่ย ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มีประเทศไม่ได้ระบุว่า จะเป็นลาวหรือว่าเป็นไทย มีแต่ล้านช้างนะครับ ทางภาคเหนือก็ล้านนานะครับ แล้วก็สยาม นะแล้วก็ไอ้ กรุงศรีอยุธยานู่นนั่นนี่นะครับ ก็ว่าไปประยศอาจจะไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์นะครับ แต่รู้คร่าวๆก็จะประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง เขมร บอกว่าขอมเนี่ยเป็นคนเขมร ถ้าหากว่า ขอมเป็นคนเขมรเนี่ยประยศเป็นเขาเรียกว่าเขมรเนี่ยเป็นผู้นำยุทธศาสตร์สูงสุดเนี่ย ลาวก็น่าจะเป็นของเขมรที่ ไอ้วัดภูจำปาสักนะครับ เพราะ คนแบบว่าเขาเรียก คล้ายๆว่ามันมีแถวทางโซนนู้นอ่ะมันจะมี คนที่เป็นลักษณะเหมือนประวัติศาสตร์ที่คนขอมนะครับ เป็นคนสร้างไม่ว่าจะเป็น ไอ้ พระธาตุอิงฮังนะครับ หลายๆ ที่แถวนู้นน่ะ มันก็บ่งบอกหมดแล้วว่าวัฒนธรรมมาจากไหน แต่ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนสร้างว่า แต่ถ้าเขมรจะบอกว่าเขมรเป็นคนสร้างเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่นะครับนะ ให้มโนขึ้นไปเลย เพราะตอนนี้ยังไงก็ถ้าสู้รอบ 3 เนี่ย ยังไงก็เละเป็นโจ๊กเหมือนเดิมนะครับ เพราะเรื่องประสิทธิภาพนะครับ เรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย แน่นอนว่าเขมรยังห่างชั้นกว่าไทยเนี่ย 100 กว่าปีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าจะมีรอบ 3 รอบ 4 เนี่ย บ่าวยอดพูดตามตรงว่า ถ้ามีเนี่ย เขมรน่าจะไม่มีประเทศแน่นอนนะครับ ไม่มีที่ยืนแน่นอน เพราะประเทศไทยนะครับ ล้ำหน้าล้ำสมัยขนาดไหน เขมรก็ต้องรู้ดี ความเจริญนะครับ ความทันสมัย มันไม่ใช่แค่คำพูดนะครับ แต่มันเป็นความจริงที่มันยังห่างกว่าเขมรเนี่ยเยอะมากๆ เขมรจะตามทันไหม ไม่มีโอกาส ไม่มีวันนะครับ แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ ที่เขมรบอกว่าจะมาบุกโจมตีประเทศไทยนะครับ แล้วก็จะลบแผนที่นะครับ ไม่ให้มีประเทศไทย มีแต่ลาว มีแต่เมียนมา มีแต่เวียดนามแถวนี้นะครับ จะลบแผนที่ประเทศไทยออกไปนะครับ นั่นคือแนวคิดของเขาท่านผู้ชม ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ คอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับบ่าวยอดแรงงานลาว Channel ได้ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับ